สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผมช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ขออนุญาตไอแป๊บนึงนะครับ <coughs> ครับ เมื่อสักครู่นี้เองครับ ผมก็เพิ่งไปดูคลิปของสมาคมปกป้อง พระพุทธศาสนา TPBA คุณภาสิกานะครับ ก็ยังคงไม่เลิกโจมตีอิสลามเหมือนเดิม แล้วคุณก็ยังไม่เข้าใจของ หลักการออกกฎหมายพรบอิสลามพวกนี้เลย คุณก็ออกมาพูดว่าเป็นการ ไม่ถูกต้องคือคุณเขาบอกว่าเขาเนี่ยออกกฎหมายเพื่อบังคับคนอิสลามแต่คุณบอกไม่เกี่ยว คุณบอกว่าเป็นการออกกฎหมายอะไรนะรัฐซ้อนรัฐบ้างอะไรบ้าง รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหรือฉบับไหนๆนี่คุณยังเชื่อถือมันได้เหรอครับ ประเทศไทยนี่มันมีรัฐธรรมนูญมาเยอะนะ เราฉีกทิ้งมามากมายนั่นนะคุณยังเชื่อถือมันเหรอ แล้วการที่เขาออกกฎหมายมาเขาก็บังคับคนของเขาให้อยู่ในกรอบในระเบียบ เขาก็มีวิธีการของเขา แต่ คุณภาสิกาในฐานะคนพุทธล่ะ เคยคิดจะออก ไอเดียอะไรเกี่ยวกับศาสนาตัวเองบ้างหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณสนใจอิสลามเป็นพิเศษ คุณอ้างว่าเมื่อก่อนเคย พูดจาดีกับเขาเคยพยายามแก้ต่างให้เขา เพราะในสมองคุณคิดว่าเขาจะไม่มีการออกกฎหมายนู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมาเพื่อให้มันยุ่งยากในปัจจุบัน ผิดกันกับผมในอดีตผมเคยเกลียดโกรธอิสลามโดยไม่ตั้งใจและไม่รู้ ถึงขนาดว่าข่าวทีวีออก บอกตรงๆเลยว่าเกลียด แต่ทุกวันนี้ ได้มาทำ YouTube เองถึงได้รู้ความจริงว่า คนไทยพุทธนี่แหละน่าเกลียดที่สุด เพราะไม่สนใจศาสนาเลย สนใจแต่เรื่องของคนอื่น มุสลิม ขอทุนจากรัฐบาลได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่ อิจฉาครับ ตัวเองไม่ได้เหมือนเขาครับอิจฉา ถ้าไม่อิจฉาก็อธิบายกันมาได้ครับ ทีนี้ ผมก็เคยได้ยินคนที่ไม่ได้รู้จักกันโดยตรงน่ะคนบ้านเกิด เมืองนอนเดียวกันคือคนนราธิวาสอำเภอสุไหงโกลกเนี่ย เขาก็ได้รับข้อความมาจาก <coughs> เจ้าหน้าที่ทหารเนาะ ว่าในพื้นที่เนี่ยตอนนี้คนมุสลิมเนี่ยเข้าไปยึด โดยมีเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามา แล้วก็ให้เหมือนกับให้ยืมเนี่ย โดยไม่มีดอกเบี้ย พอผมได้ยินอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีดอกเบี้ย ชัดเจนว่าอิสลามเนี่ยเขาถือว่าดอกเบี้ยเป็นบาปเขาเลยไม่ให้ทำ ปล่อยกู้เนี่ยเงินดอกเนี่ยบาปทำไม่ได้ เห็นไหมครับ แต่ไปธนาคารได้ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ผมก็เลยไม่รู้นะ ถ้ามีคนมุสลิมคนไหนรู้ก็ ช่วยตอบกลับนิดนึงก็ได้นะครับ อ่ะเขาก็บอกปล่อยให้คนในพื้นที่อยู่ไปถ้าอยู่ไม่ได้ คนในพื้นที่ออกไปเขาก็จะหาคนมุสลิมเข้าไปอยู่แทนที่ แล้วอ้างว่าจะมีการแบ่งแยกดินแดนสร้างประเทศใหม่ ผมว่ายากครับ ความเจริญเข้าไปถึงแล้วตอนนี้ นราธิวาสบ้านเกิดผม บิ๊กซีไปเปิด ถึงแม้คนไทยพุทธจะเข้าไปน้อย คนมุสลิมเข้าไปเยอะ แต่คน มุสลิมใช้เงินอะไรเงินบาทไหม เขาไม่ได้ใช้เงินสกุลอื่นนี่ เขาก็สามารถขับเคลื่อนให้จังหวัดนราธิวาสมีกำไรขึ้น แล้วในอนาคตเนี่ยได้ข่าวว่าจะมี โลตัสไปเปิด ถ้าโลตัสไปเปิดมีโรงภาพยนตร์อีก ก็มีความหมายอีกว่ามันจะมีรายได้เพิ่มเข้าไปอีก ปัตตานีก็จะมีการสร้างโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ด้วย ยะลาตอนนี้กำลังก่อสร้างบิ๊กซีขนาดใหญ่อยู่อาจจะมีโรงหนังด้วย เห็นไหมครับความเจริญเข้าไปถึงเกิดอะไรขึ้น ไอ้คนกลุ่มหัวรุนแรงทั้งหลายเนี่ย ความคิดพวกนี้มันล้าสมัย ไม่นานครับ มันจะเลิกคิดพวกนี้ได้ไม่ยาก พอเงินเข้าไปถึงเงินมันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น จะแบ่งแยกประเทศยังไงอะ จะเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินใหม่เหรอ ก็คงไม่ใช่ละครับ แล้วไอ้ที่คุณพูดถึงไอ้กฎหมายชารีอะอะไรของเขาเนี่ยหรือว่าหลักการปฏิบัติของเขาเนี่ย คุณภาสิกา มันไม่เกี่ยวกับพุทธ พุทธเราไม่ได้สนใจตรงนี้ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด คุณจะทักถามอะไรก็ไม่ว่ากันนะ แต่ผมอยากจะบอกว่าที่คนตามในช่องผมปัจจุบันเนี่ย 2,000 กว่าคนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยคือคนมุสลิมที่เขาเข้าใจผม เพราะผมเองเนี่ย ยืนยันเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขานอกจากเพื่อน แล้วการที่ คุณจะอธิบายว่าเขาต้องการให้เราเป็นเพื่อนเพียงเพราะเขาอยากจะเผยแพร่ศาสนาเขาให้เราเข้าไปรับ ถ้าใจมันไม่รับครับ ทำยังไงมันก็ไม่มีทางเข้าไปได้ครับ เขาก็บอกอยู่ถ้าคุณไม่ศรัทธาเราคุณก็ไม่ใช่มุสลิม หรือถ้าคุณลังเลใจเข้ามาแป๊บๆแล้วคุณออกไปคุณก็ยังไม่ใช่มุสลิม คนพุทธหลายคน เข้าไปรับอิสลามโดยบังเอิญ แล้วก็ปฏิบัติไม่ได้ แล้วอ้างว่าปฏิบัติได้ ทั้งที่ความจริงคนเป็นมุสลิมเนี่ย เขาเริ่มปฏิบัติตั้งแต่เกิดยันตาย หลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้ การแต่งตัวก็เช่นกัน เมื่อเขาแต่งตัวมีเอกลักษณ์ เราคนพุทธสิครับต้องคิดว่าเอ๊ะ แล้วศาสนาพุทธเรานี่แต่งตัวยังไงอะ เห็นไหมครับตรงนี้คุณก็ยังตอบไม่ได้เลย ตื่นเช้าใส่บาตรเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของคนพุทธใช่ไหมครับ ไม่เห็นใครเข้ามายุ่งวุ่นวายก็ทำไปสิ เนี่ยตอนเช้าผมก็ต้องไปช่วยเขาถือย่ามบิณฑบาตเนี่ยทุกเช้า ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ปกติ แต่ดูคุณภาสิกาไม่ค่อยจะปกติ เพราะอะไรครับ คุณพยายามที่จะ บอกใครไปทั่วแหละ ว่า อิสลามเนี่ยไม่ดีแล้วคุณอ้างว่าเดี๋ยวเขาจะไปเกณฑ์แรงงานต่างด้าวมาอยู่ใช่ไหม ผมบอกเลยยาก กว่าจะได้เป็นคนไทยสัญชาติไทยเนี่ยใช้เวลาหลายปีครับ มันไม่ได้ง่าย แล้วเขาเนี่ยมาอยู่บ้านเราเนี่ย เขาก็จะต้องใช้เงินบาท กินอาหารไทย ถึงจะเป็นไทยฮาลาลก็ตามแต่เขาก็ต้องกิน จะไม่มีอาหารที่เขาเคยกินอยู่ที่ประเทศของเขาเลยขายในเมืองไทย แล้วคุณคิดว่าเขาจะอยู่ได้กันเลยครับ เขาจะรับในสิ่งที่เราเป็นได้ทั้งหมดเลยครับ ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยเรามีประมุขอยู่องค์เดียว ที่คนทุกศาสนาต้องให้ความเคารพ นั่นคือกษัตริย์ เขาจะมายิ่งใหญ่เหนือกษัตริย์ก็คงเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ ทีนี้การที่คุณบอกว่าไม่ควรจะออกกฎหมายซ้ำซ้อน คุณยังเชื่อกฎหมายประเทศนี้ได้เหรอครับ คุณไม่ดูบ้างเหรอครับว่าเวลาเขาฉีกกฎหมายทิ้งเนี่ย เขาฉีกเพราะอะไร เพราะคณะรัฐบาลชุดนั้น ไม่สามารถที่จะโกงได้จึงต้องฉีกกฎหมายให้ตัวเองโกงได้ พอหลังจากฉีกกฎหมายเสร็จตัวเองก็จะได้โกงอย่างสบายใจ แล้วไล่บี้คนเห็นต่างให้ต้องติดคุกติดตาราง ทุกครั้งกฎหมายจะเขียนแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดบังเอิญคุณภาสิกาผ่านมาเจอคลิปนะ ผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ย ตั้งแต่สมัยที่ช่องคุณ ประพันธ์ใช่ไหมผอ.ดีอ่ะแล้วไอเพชรทองอ่ะ นั่งพูดจาว่าอิสลามหลากหลายเนี่ย ผมก็เริ่มจับประเด็นได้ว่าผมจะพูดอะไรในช่องเนี่ย ผมก็เห็นถึงตาฮาลานที่มันไม่ใช่เรื่องราวที่ผมจะต้องไปเดือดร้อน ก็พูดถึง แล้วไงครับ พอผมพูดถึงแล้ว ผลการตอบรับดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะเลย เนี่ยผมแทบไม่ต้องทำข้อมูลเลย ผมรอพวกคุณเนี่ย ทำข้อมูลตั้งไว้แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาพูด มันก็น่าจะโอเคนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกับคุณภาสิกาเนาะ หรือจะเป็นผอ.ดีหรือคุณไอเพชรทองเนาะ <coughs> แต่อยากจะบอก ตรงนี้เลยนะครับ ทิ้งท้ายไปเลยดีกว่า ว่าการที่คุณจะมานั่งวิจารณ์ศาสนาอื่นเนี่ย เพียงเพื่อให้ตัวเองได้กำไรเนี่ย ไม่มีทางหรอกครับ กลับมาศึกษาคำสอนของศาสนาตัวเองให้ละเอียดดีกว่าไหม แล้วหาทางปฏิบัติให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนดีของศาสนาดีกว่า ดีกว่าไปกล่าวหาโจมตีคนที่ไม่รู้จัก และไม่ว่าเขาจะออกกฎหมายหรือเขาจะบังคับอะไรมันก็ไม่โดนหัวคนพุทธหรอกครับ ผมจะโลกสวยโลกกว้างแค่ไหนก็ไม่เท่าคนโลกแคบอย่างคุณหรอก ในตอนที่คุณเสียชีวิตลงอ่ะ คนต่างศาสนิกเขาจะไม่มางานคุณหรอก เพราะคุณไปด่าเขาไว้เยอะ แต่ถ้าผมเสียชีวิตลงอ่ะ แล้วมีญาติพี่น้องแจ้งให้คนมุสลิมทราบ ผมเชื่อว่าภายในวัดเนี่ย จะไม่มีที่ยืนให้กับ แขกที่มาในงานแน่นอนครับถ้าทำดีๆกับเขา โอเคนะครับคุณภาสิกาก็น่าจะรู้เรื่องเนาะ ผมอยากจะฝากคุณว่าถ้าคุณยังจะทำตัวไม่เข้าท่าแบบนี้ ก็เจอกันเรื่อยๆครับ ผมก็จะแวะไปดูคุณเรื่อยๆแหละถ้าคุณยังไม่เลิกพูดเรื่องพวกนี้ เมื่อไหร่คุณคิดได้แล้วหยุดพูดเนี่ยจบครับ คุณเอง ก็ต้องหันหน้า เดินเข้าไปในวัดนะครับ แล้วไปมองประตูเมรุด้วย ว่าคุณน่ะกำลังจะไปที่นั่น คุณไม่ต้องหันหลังมาสนใจไอ้คนที่มันอยู่ ข้างหลังและอายุน้อยกว่าคุณหรือยังไม่ถึงเวลาหรอก คุณหันไปสนใจประตูเมรุบ้าง มันเปิดต้อนรับคุณ24วันนี้เกิดคุณตายขึ้นมา เก่งสุดก็แค่คนนับถือศาสนาพุทธได้กันเอง แค่ไม่กี่คนเขาสรรเสริญคุณ แต่คนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเขาอาจจะ ไม่สรรเสริญคุณนะครับ โอเคนะ ผมว่ายาวมาพอสมควรและเท่านี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้ ก็ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย เรื่อง ของศาสนา มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ถามเจ้าของศาสนา แต่ถ้าไม่เชื่อ ก็น่าจะต้องไปหาหมอนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ